กับช่องน้อง Fin Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอบนี้นี่เราก็จะต่อจากตอนนั้นเลยครับ แต่ทุกคนสังเกตเงินผมไหม เงินหายเกลี้ยงไปเลย เงินหายเกลี้ยงไปเลย
เอาเลย
ซึ่งต่อไปนะครับ เดี๋ยว
โอ้
เราจะฟาร์มเพื่อหาผลพากันนะ เฮ้ย ส่วนเหมือนเดิมนะใครที่อยากจะ มาเล่นกับผมก็ลงชื่อได้เลยนะก็ ลงชื่อในเกม Roblox คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะอย่าลืมกันนะ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วย และคอมเมนต์นะ แล้วใครที่มีผลพาขอผลพาหน่อยก็ได้นะ ได้โปรดขอผลพาหน่อย หรือใครจะมาช่วยผมฟาร์มก็ได้นะ ซึ่งก็ยังอยู่ที่เกาะที่เหมือนเดิมนะยังไม่มีอะไรเปลี่ยน ชื่อ เอา กระโดดสิ ก็จะกระโดดได้
สเป ซ
ใช่
สเปซ สเปซ
ชึบโอเค
สเปซมาเร็ว
ผิดปกติแล้ว
พังพัง
ฉันหาทั้งเช้า แต่ไม่เจอเขาเลย
วีจบตีมันเลย
เหมือนเขาหายตัวไป
จ้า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 ฟันไปเรื่อยๆเลยนั้นคน
สเปซ เราต้องไปแล้วปล่อยเขาไว้
ชึบ
เราเสียเวลาไม่ได้
อุ้ยเสียงคนดังเลย
โซเลส หยุด กลับเข้าที่ ไปสิ
โอเคทุกคน
โซเลสอายุมากกว่านายตั้ง5 ปี ไปเข้าแถว
ฆ่าหนึ่งตัวและอีกตัวหนึ่ง มาใกล้
บอส
ฝั่งนี้มี 3 ฝั่งนู้นมี 2
ลากลื่นได้ดีไม่ได้หมายความว่านายพร้อมนำ
3 บวก 2 เป็น5
เย้ ไป
3บวก2เป็น5โอเค
ฉันว่ามันไม่ยอมแน่
ใช่
เดี๋ยวค่อยบอก บอส
ใช่ ปั๊บ
ไป
ปุ๊บโอเคตายเรียบร้อย ไปเลยไปต่อเลย ชื่อ
โอ้ยไป
เชื่อ
มาโซเลสมาเร็วมา
จะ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 
นายต้องนำ
จะ
เฮ้เนี่ยเอานี่ มานี่ โอ้ โอ้ เป็นบ้าอะไรกันเนี่ยฮะอย่าสิเฮ้ย
ติ๊บติ๊บไปเลย
พวกเขารู้บางอย่างที่นายไม่รู้
ไม่มีอะไรที่ฉันไม่รู้เลยเอาเฮ้ยเฮ้ยเอามานี่เลยเร็ว
วันนี้คงไปส่งไม่ทันแน่
เฮ้ยไม่
คงปิดก่อนแน่นอน
ไม่ ไม่
ติ๊บเลยชิบโอเคเรียบร้อย
ไม่ได้เด็ดขาดเลย เราจะต้องไปส่งให้ทันสักครั้ง
โอ้โห อยู่ไหนนะ
ไอ้ตายจะมันเกิดบ้าอะไรกับมันเนี่ยไม่ตลกเลยเนี่ย
แกอยู่ไหนนะ โอ้อยู่นี่เลย
มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเหรอ
โอ้ไม่ดูตามไม้ตามเรือนอีกแล้วมันเคลือบหาขี้อยู่ไปขี้สมองหน่อยเนาะเออ
เว้ยไง
มีตัวไหนไม่เคลือบหาขี้บ้างไหมนี่
ก็ได้
ตัวนี้เคลือบฮาคิไหม นะ
มานี่สิ
เคลือบฮาคิ ปะโถ เซ็ง จังเลย บินสิ บิน เอา โอ้ยไม่ยุติธรรม ทำไมถึงไม่ได้ทำเช่นนี้บินบิน อ่ะ ทุกคนพอผมจะหันหน้า ก็พอผมจะหันหน้า แบบนี้มันกลับไปบินปี้เฉยเลย ดู
มันไม่แย่ขนาดนั้นหรอก
อ่ะ
ฉันเสียหมานำทีม ถ้าโชคช่วยก็คงช้าไปแค่2 วันแต่โชคไม่เคยเข้าข้าง
บูม The Amazing Little Circus บูม
นายควรเกาะแน่นๆ
รู้นะ
อยู่ไหนกันนะโอ้อยู่นั่นกันเลย
โอเคบัก ไปได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สนไหนมันอยู่ไหนนะอ๋ออยู่นี่เองโจมตี โจมตีมันไปเลยนะทุกคน yes ตายเรียบร้อย คันที่4ตัวแล้ว แล้วตัวที่5เลยนะ โอ้ทำไมมันเริ่มจะเป็นตัวเครื่องผ่ากีแล้วล่ะเนี่ย พวกแกอยู่ไหนกันหมดเนี่ยตัวที่ไม่เคลือบฮาคิอยู่ไหนกันหมด โอ้นี่จะมีตัวเคลือบฮาคิ บ้างไหมล่ะนี่
ซ้าย
สวย ตัวนี้เคลือบฮาคิไหมโอเคไม่เคลือบ ใครเตรียมตัวตายได้เลยนะขอโทษทีแต่มันจำเป็นนะ อยู่ไหน แกอยู่ไหนกันอยู่นี่เอง ฟึบเอา ฮะ ดูตี ชิบแกตาย โจมตีโจมตีโจมตีได้ไม่ไป300แล้ว โอเคเสร็จเรียบร้อย ตัวที่6อยู่ไหนกันนะ เอสเล ไม่เจอตัวที่6เลยทุกคน ตัวที่6อยู่ไหนกันนะนี่ ที่ไม่เคลือบฮาคีต้องการตัวที่มันไม่เคลือบฮาคี โอ้ตัวนั้นไม่เคลือบฮาคีไม่เคลือบฮาคีอีกแล้วไม่เคลือบฮาคีตลอดเลยถือว่าดีมากเลย ชึบโอเค ตายซะฮู้ ตรึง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  ตรึงตรึง โอเคและตัวที่ 7รู้สึกว่ารอบนี้นี่จะเป็นแบบ
ฮาโลเหรอ
เคลือบฮาคิหรือไม่เคลือบฮาคิอ่ะ ฟื้นแล้วเข้า อยู่นะเคลือบ โอ้ รอบนี้เคลือบฮาคิดูเหมือนว่าจะต้องสู้กับตัวที่เคลือบฮาคิอยู่ตัวหนึ่งแฮะ เอาตัวไหนดีทุกคน ตัวนี้แล้วกัน โจมตี
คุณเห็นหรือเปล่า
ชิบ
เราทำได้
เห็นไหม
เรามาทันแล้วเราทำได้
แกตายเลย ทัปเปอร์
อันนี้ของเคลลี่
เยี่ยม
หน้าที่อันนี้
มีอลิซาเบธสโนว์ไหมคะ
โจมตี
ลาเวิร์ดชอโดยเคนเนดี
ชิปโจมตี
ลิน
ดู
ใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ
อยู่ไหน
ขอบคุณค่ะ
อยู่นี่
เอาไปเลยไปเลยนี่นี่ออกไป นี่นะของนาย เอาเลยชอเห็นไหม
อยากจะตาย
เราไม่ได้ส่งจดหมาย
โอเค
เราส่งชีวิต เราส่งความหวัง
เข้าใจ
เราส่งความรัก
ชุบ รอบนี้แหละ
เราจะกลับตอนเช้า
ตาย
ไปพักผ่อน
ฟู
ส่งหนี้สิน
เสร็จเรียบร้อย
เราส่งสินเชื่อแบงก์
อัพ ไปชิบชิบชิบ
เราส่งใบทวงหนี้ทุกรูปแบบ
ใช่ปะ โอ้ได้แค่ 14,870 จาง
นะ ใช่ป่ะ เราไม่ได้ส่งความรัก
ทุกคน
เราส่งใบทวงหนี้ทุกธนาคาร
มีวิธีไหนที
รวมทั้ง่สินเชื่อย่อยและเฟิร์สช้อย
เราจะ ซื้อผลพระได้เร็วๆไหมทุกคน
แม้กระทั่งค่าไฟและค่าน้ำประปา
ใครมีสูตรสุ่มผลพระ
ซาร่า วิญญาณคงมาอยู่ในร่าง
ช่วยบอกทีนะทุกคนผมจะได้ผลพระแล้วเลย
แล้ว ทุกวัน
อุ้ย
ผมตื่นขึ้นมาพร้อมกับความทรงจำเรื่อง
ตายเลย
ทำวีรกรรมกันอีกแล้วนะไปรษณีย์
ทำไม
ไปถึง
เดี๋ยวเล่า
สำหรับวัน
วันเกิด
ข่าวแล้ว
นี้ก็เจอกันแค่นี้นะครับก็ไม่ได้
ผมแล้วทำให้ผมนึกถึง
อะไรมากนะ
ทุกอย่าง
อะไรนะไอ
วันนี้
ที่สูญเสียไป
ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
ที่
ในหัวของว่างเปล่า
ไหนขอนแก่นเปล่าวะ
เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
ไปส่งใบนี่ไงใบ
การ
เหมือน
เจอกันคลิป
ผจญภัยใน
เขาสมัคร
หน้า
ฝันของเขา
และอีกอย่างหนึ่งนะ
งานไว้เหรอมั้ง
ใครอยากจะเล่นกับผมหรือว่ามาเจอกับผม
เออเขาส่งไอ้ของ รู้สึกเห็นว่า
ที่บรรดาความ
ได้ก็
สมัครครูหรือไงนี่แหละ
รู้สึก
อย่าลืมเอาชื่อ
แล้วก็
ที่เรา
ในเกม
ส่งใบ
ได้เห็นฉากร่วมกัน
Roblox ลงใส่
ทางไปรษณีย์อะว่าให้ไปรายงานตัว
เดินทางถึง
ตรง
อืม
ที่คอมเมนต์ด้วยนะใครอยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาเลย
เออส่งเป็นอีเมลหรือลงทะเบียนมานี่แหละ
อืม
คอมเมนต์ชื่อตัวเองมาได้เลยนะตามใจได้เลย
เออแล้วมันไม่เอาไปส่งเขาแล้วก็ลงว่าสำเร็จแล้ว
อืม
กลายว่าเขาไปรายงานตัวไม่ทัน
แล้วใครมีผล
อืม
เลยไม่รู้เรื่องว่ารายงานตัว
พระ ขอผลพระหน่อย
สถานที่
หรือใครมีสูตรจุผลพระก็บอกกันด้วยนะ
ที่จะทำให้ผมรู้สึก
สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้า
บริษัทอะไร
บ๊ายบาย
ไปรษณีย์
ไม่ใช่